เปิดกุญแจ on นะฮะ ไฟรูปสีเหลืองทุกอย่างทำงานรอทำงานปกติ ผมลองสตาร์ทรถนะครับ ปึ้ง สตาร์ทรถเรียบร้อยนะฮะ จะเห็นมีรูปสีเหลืองๆไฟโชว์ขึ้นมาเป็นรูปเครื่องยนต์แบบนี้นะ ไม่ว่าจะรถเก๋งหรือรถกระบะนะครับ มีรูปสีเหลืองๆแบบนี้เราสามารถเช็คโค้ดดูโค้ดได้ จัดให้ครับช่างแบงค์304ฮะ remap PowerX สไตล์ช่างแบงค์กล่อง AI อัจฉริยะฮะจูนผ่านมือถือ remap พร้อมกับใส่กล่องครับ Next V2 ครับ มาฟังเสียงเดินหอบแบบโรตารี่ครับ ปิดเสียงเดินหอบเปิดเสียงเดินหอบปิดควันเปิดควัน โรตารี่ไปเลยฮะปัด ปัด ลองเบิ้ลตัดครับ9เบิ้ล พร้อมแล้วป้า สวัสดีครับกลับมาเจอกับช่างแบงค์อีกแล้วนะครับกลับมาเจอช่างแบงค์อีกแล้ววันนี้ช่างแบงค์จะมาสอนการใช้งาน Monster Gauge นะครับ ผลิตภัณฑ์จาก ecushop ทั้งหมดเลยที่เห็นนะที่เห็นตรงนี้นะครับจากอะไรดีกว่าจาก Monster Gauge ก่อนนี่นะครับ Monster Gauge นะสำหรับสมัยก่อนเลยคนที่ติดตั้งก่อน ทอง Monster Max ใบละ 35,000 เขามีโปรโมชั่น แถม Monster Gauge ด้วยนะแต่ถ้าเกิดซื้อแยกต่างหากก็สามารถซื้อได้ตอนนี้ในราคา 4,500 บาทนะครับก็เป็น rare item แล้วผมบอกเลยว่า Monster Gauge ตอนนี้หายากมากยิ่งตัวที่เป็นตัวอักษรสีแดงตรงกลางเนี้ยนะยิ่งหายากเลยใครมีต้องเก็บเลยครับเพราะว่าเป็นตัวฉลองครบรอบกี่ปีผมไม่ทราบและจำไม่ได้นะของ ecushop นะจะมีตรงกลางเนี่ยเป็นสีแดงนะครับค่อนข้างจะหายากนะครับ Monster Gauge แบบมาตรฐานจะเป็นตัวแบบนี้เลยสี ตัวอักษรตรงกลางเป็นสีขาวนะครับตอนนี้ราคา 4,500 บาทผมบอกเลยว่าเป็น rare item ตอนนี้หายากนะครับ แทบจะไม่ค่อยมีผลิตแล้วนะครับไม่ค่อยมีผลิตแล้วนะครับโอเคชิ้นต่อไปนะครับนะ Safe Scan ครับ Safe Scan เนี่ยหน้าจอเขาจะเป็นสีเขียวมีปุ่มตรงนี้เป็นระบบ touch screen เปลี่ยนหน้าจอตรงนี้นะครับกดเปลี่ยนกดเปลี่ยนกดเปลี่ยนหน้าจอตรงนี้นะครับหลักการทำงานข้างในเหมือนกับ Monster Gauge แต่ฟังก์ชันน้อยกว่านะฟังก์ชันของ Monster Gauge ตัวนู้นนะครับจะเยอะกว่านะตัวนี้ฟังก์ชันตัวนี้จะน้อยกว่านะครับโอเคนะครับ อ้าว ตัวใหม่ล่าสุดเลยน้องใหม่ล่าสุดเลยนะครับ iScan ครับจาก ecushop นะฮะเป็นตัวดูค่าวัดแรงดัน OBD เหมือนกันเหมือน Monster Gauge รุ่นพี่เลยนะแต่ฟังก์ชันก็จะน้อยกว่าตามราคานะครับฟังก์ชันก็จะน้อยกว่าตามราคาหน้าจอเขาจะเป็นสีเขียวเหมือนตัว Safe Scan นะครับแต่ว่า iScan จะ รูปร่างจะมีตัด สีแดงนะดูใหม่กว่าดูวัยรุ่นกว่านะครับกล่องก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะสำหรับ iScan ตัวนี้ราคา 2,500 บาทนะราคา 2,500 บาทนะครับถ้ายังหาได้นะถ้ายังมีขายนะครับเพราะตอนนี้ก็ เริ่มขายดีจัดนะค่อนข้างจะขาดตลาดนะสำหรับ iScan นะครับหรือ Safe Scan นะครับช่างแบงก์ก็เก็บมานะตอนนี้เอาจริงๆเลยคือเก็บไว้นะครับแต่ว่า ถ้าเพื่อนสมาชิกนะอยากได้ก็บอกนะเดี๋ยวก็ผมก็พอจะหาได้อยู่นะครับนี่คือของ rare item แล้วนะตระกูลเนี้ยคือค่อนข้างจะหายากแล้วนะครับสำหรับ ecushop นะอยากได้ก็ทักไลน์ทักข้อความส่วนตัวมานะครับโอเคโอเคเดี๋ยวมาดูกันวิธีการ กดนะครับดูข้อมูลต่างๆของ Monster Gauge วันนี้จะมาสอนนะครับการกดดูข้อมูลการดูไฟโชว์จาก Monster Gauge เราจะดูยังไงเดี๋ยวมาสอนกัน ไม่ว่าจะเป็นรถตระกูล Isuzu All New D Max หรือเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับจุดเสียบของตัว OBD ของรถจะอยู่ใต้คอพวงมาลัยนะครับจะอยู่ใต้คอพวงมาลัยตัวนี้เป็น D-Max เก่า จุดเสียบของ OBD จะอยู่ตรงนี้ นี่ฮะตรงนี้ตรงที่ผมนิ้วมือชี้ตรงนี้นะครับถ้าเป็นตระกูล New Shape New Shape จะอยู่ตรงนี้นะครับ Titan All New Titan จะอยู่แถวๆนี้นะครับมุดลงไปเราจะเห็นเป็นพอร์ตเสียบ OBD นะครับถ้าเป็น All New ปี 2020 เครื่อง 3,000 หรือ 1.9 มันจะอยู่ตรงนี้ หรือรถเก๋งบางรุ่นนะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะอยู่บริเวณเหนือคลัตช์นะครับก็เสียบเข้าไปนะครับเสียบเข้าไปเรียบร้อยนะครับเสียบเข้าไปเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็เสียบกุญแจนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็เปิดกุญแจ on นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ค้นหาเจอไหม นะครับ ค้นหาเจอเรียบร้อยแล้วค้นหาเจอเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวนี้เป็น Monster Gauge นะครับเป็นตัว Monster Gauge ตัวที่ผมใช้งานอยู่ประจำประจำเลยนะผมใช้งานอยู่ประจำประจำเลยนะครับ มีปุ่มด้านซ้าย ปุ่มขึ้นบนขึ้นล่างนะครับ ปุ่มด้านขวาครับ O กับ X นะครับ ก็เวลาเลือกดูนะครับเลือกดูสถานะต่างๆให้กดปุ่มขึ้นบนขึ้นล่างนะครับเลื่อนหน้าต่างๆนะครับแบบนี้ เลื่อนหน้าต่างๆแบบนี้นะครับโอเค มันก็จะวนไปนะฮะมันก็จะวนวนวนมานะ โอเค อ่ะหน้าที่สำคัญสำคัญดีกว่านะครับ หน้าที่สำคัญสำคัญดีกว่า อันดับแรกเลยนะสมมุติว่า รถคันนี้มีไฟโชว์นะฮะ รถคันนี้มีไฟโชว์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูดีกว่าตอนนี้สตาร์ทรถนะก่อนสตาร์ทรถจะมีรูป เครื่องยนต์ขึ้นมาทุกอย่างขึ้นมาแบบนี้นะครับพอเราสตาร์ทรถนะครับพอเราสตาร์ทรถไฟรูปเครื่องสีเหลืองๆนะครับมันจะหายไปนะเห็นไหมตรงนี้มันหายไปแล้วนะครับแปลว่ารถคันนี้ไม่มีไฟโชว์นะครับรถคันนี้ไม่มีไฟโชว์ ทีนี้ถ้าเกิดไม่มีไฟโชว์แบบนี้เรามาที่ Monster Gauge นะครับมันก็จะไม่มีไฟโชว์ด้วย ดูยังไงว่าไม่มีไฟโชว์นะกด O กดปุ่ม O ด้านนี้นะครับทีหนึ่ง Read นะฮะ DTC แปลว่า Read Detect อ่านโค้ดนั่นเอง เราอ่านโค้ดไฟโชว์ยังไงนะ กดเข้าไปกดปุ่ม O ทีหนึ่งนะอีกทีหนึ่งนะครับ ปึ้งเข้าไป No default นะฮะ จะสังเกตเมื่อกี้ก็แวบหนึ่งเมื่อกี้ No default แปลว่าไม่มีไฟโชว์ รถคันนี้ไม่มีไฟโชว์นะฮะดูนะฮะนะไม่มีไฟโชว์นะครับ ไม่มีไฟโชว์ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาที่ไฟโชว์มันจะเป็นแบบไหน โอเค เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทรถกันนะครับ เปิดกุญแจ on นะฮะ ไฟรูปสีเหลืองทุกอย่างทำงานรอทำงานปกติ ผมลองสตาร์ทรถนะครับ ปึ้ง สตาร์ทรถเรียบร้อยนะฮะ จะเห็นมีรูปสีเหลืองๆไฟโชว์ขึ้นมาเป็นรูปเครื่องยนต์แบบนี้นะ ไม่ว่าจะรถเก๋งหรือรถกระบะนะครับ มีรูปสีเหลืองๆแบบนี้เราสามารถเช็คโค้ดดูโค้ดได้บางคนบอกว่ารูปสีเหลืองแบบนี้โอ้ยวิ่งไม่ออกเหยียบไม่ออกนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ตัวมอนเตอร์เกตจะบ่งบอกเลยว่ามันเป็นเพราะอะไรอ่ะมาดูที่มอนเตอร์เกตกันต่อนะครับมาดูที่มอนเตอร์เกตกันต่อนะครับ กดเหมือนเดิมครับ กด O ด้านข้างนะครับทีนึงนะครับ กดตรงนี้นะทีนึงนะเพิ่มเข้าไป Read Detect กดอีกทีนึง มันบอกแล้วครับ รหัสที่โชว์คือ 0102 ภาษาอังกฤษข้างล่างเขียนว่า MAF Circuit Low นะครับ ทีนี้เราถามว่า อ้าว แล้วผมจะไปดูรู้ได้ยังไงล่ะ มันเป็นภาษาอังกฤษนะ เอาง่ายๆเลยครับ คุณเอารหัสตรงเนี้ย P0102 นะ P0102 นะครับ ไป search ในโทรศัพท์ ไป search ในโทรศัพท์เลย ว่ารหัสตรงเนี้ยมันเกี่ยวกับอะไรนะ รหัสตรงนี้มันเกี่ยวกับอะไรนะครับ ผมสอนการดูโค้ดด้วยนะ สอนการดูโค้ดด้วยนะครับ ว่ามันเกี่ยวกับอะไร เปิดโทรศัพท์ครับ พิมพ์ใน Google นี่นะ พิมพ์ใน Google เลยนะครับ พิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ P 0102 รถรุ่นนี้เป็นอะไร เป็น Isuzu เราก็เลือกเป็น Isuzu นะครับ เลือกเป็น Isuzu เพิ่มเข้าไป ทีนี้ในคำบรรยายก็จะบอกหมดเลยนะว่าเกี่ยวกับอะไร นี่ครับ ภาษาไทยมาแล้ว P0102 Isuzu มวลอากาศเซ็นเซอร์วงจรความถี่ต่ำ มวลอากาศเซ็นเซอร์วงจรความถี่ต่ำนะฮะ มีภาษาอังกฤษด้วย มีทั้งไทยทั้งภาษาอังกฤษนะครับ ผมก็บอกได้เลยว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเซ็นเซอร์อากาศแน่ๆนะ มันมีปัญหาเกี่ยวกับเซ็นเซอร์อากาศแน่ๆนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับเซ็นเซอร์อากาศแน่ๆตัวนี้ สมมุติว่ามันมี ตอนนี้เราเจอแค่โค้ดเดียวนะ เนี่ย 0101 ถ้ามันเป็น 0102 แปลว่ามี 2 โค้ด เราสามารถกดขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ว่ารหัสอื่นคือรหัสอะไรเราก็ไป search มาเหมือนกัน ทีนี้เราจะได้แก้ปัญหาถูกเนาะ ทีนี้เราจะได้แก้ปัญหาถูกนะครับ โอเค เรารู้แล้วว่าเกี่ยวกับ MAF แน่นอนนะฮะ อ้าว กลับมาที่หน้าจอหลัก ทีนี้เราไปดูค่า MAF ที่บอกว่ามันมีปัญหากัน หาคำว่า MAF ครับ มาแล้ว MAF ตอนนี้สตาร์ทรถแล้วมันขึ้น0แปลว่าไม่มีสัญญาณเข้าที่ อากาศนะเซ็นเซอร์อากาศนะเซ็นเซอร์อากาศจะอยู่ที่กรองอากาศนะครับอันนี้คือหลักการง่ายๆว่าเราต้องไปแก้ที่ไหนนะสมมติว่ามันขึ้นเกี่ยวกับ MAP รหัสนู่นนี่นั่นแต่เกี่ยวกับ MAP เราก็มาดูเลยว่าค่า MAP ทำไมไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ดูคร่าวๆได้แบบนี้แล้วก็แก้ปัญหากันนะครับ แก้ปัญหากันนะตอนนี้ MA เป็น0นะแล้วไฟรูปเครื่องก็ยังโชว์อยู่นะไฟรูปเครื่องก็ยังโชว์อยู่แถมมีรูปน้ำมันโชว์ด้วย <laughs> น้ำมันจะหมดนะน้ำมันจะหมดนะครับเดี๋ยวผมจะไปแก้ปัญหากัน โอเค นะครับหน้าเครื่องเป็นแบบนี้นะครับหน้าเครื่องเป็นแบบนี้จะสังเกตว่าเซนเซอร์ Air 4ไม่ได้เสียบไว้นะเซนเซอร์กรองอากาศนะครับไม่ได้เสียบไว้มันก็เลยอ่านค่าอากาศเป็น0สมมติเมื่อกี้นี้ผมจะลองเสียบกลับคืนเดิม เสียบกลับคืนเดิม เสียบเรียบร้อยแล้วนะเสียบเรียบร้อยแล้วนะครับเสียบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูกันเข้าในมอนเตอร์เกตกันว่า มัน จะมี ตัวเลขมาหรือยังนะตัวเลขมาหรือยังนะครับ นี่ครับ MF มาแล้วฮะเดินเบาอยู่ 29.5 29.8 นะครับค่าสัญญาณอากาศเข้าแล้วนะครับ แต่ว่าไฟก็ยังไม่หายโชว์ ไฟยังไม่หายโชว์นะจะทำยังไงจะลบโค้ดได้ไหมให้ลองดับเครื่อง นะครับ เราเสียบปลั๊ก Air 4 เรียบร้อยแล้วสัญญาณ Air 4 เข้าแล้วให้ลองดับเครื่องนะครับ ให้ลองดับเครื่องนะครับ แล้วก็ นะครับเปิดกุญแจ on เปิดกุญแจ on นะครับเปิดกุญแจ on ตอนไม่ต้องสตาร์ทรถนะแค่ on เฉยๆนะ ให้มีสัญญาณเข้าในตัว Monster Gauge นะครับอ่ะเปิดกุญแจ on ครับ1 2 3นะครับยังไม่ได้สตาร์ทนะมีสัญญาณเข้า Monster Gauge นะครับหน้าจอเรือนไมล์ทำงานนะครับ กดปุ่ม O ทีหนึ่ง กด Read Detect กด O อีกทีหนึ่ง แล้วก็เข้าไปดูใหม่ พอมันขึ้น No Detect แปลว่าไม่มีไฟโชว์ในระบบแล้วนะครับอันนี้ยังไม่ได้สตาร์ทรถนะเราจะลบโค้ดได้ก็ต่อเมื่อเราต้องดับเครื่องนะแล้วเปิดกุญแจ on แบบนี้นะครับเปิดกุญแจ on แบบนี้โดยที่ไม่ต้องสตาร์ทรถนะครับทีนี้เรามาสตาร์ทกันดูสิว่าไฟจะหายโชว์ไหมนะอ่ะ1 2 3นะครับ ไฟหายโชว์เรียบร้อยแล้วนะไฟหายโชว์เรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีโค้ดค้างในระบบแล้วก็รถจะขับได้เป็นปกติมาดูที่ Monster Gauge นะครับ มีไฟโชว์ไหม No detect นะครับไม่มีไฟโชว์นะครับไม่มีไฟโชว์นะไม่มีไฟโชว์อะไรเลยนะครับก็โอเคนี่คือการดูโค้ดลบโค้ดนะครับนี่คือการดูโค้ดลบโค้ดนะครับโอเค นะครับ คลิปต่อไปนี้จะเป็นการสอนการดู นะตัวย่อต่างๆนะ ในมอนเตอร์เกจนะครับตัวย่อต่างๆในมอนเตอร์เกจสำหรับรถตระกูล Isuzu หรือ Toyota ที่เป็นรถกระบะดีเซล common rail นะนิสสันนาวาร่าเชฟโรเลตนะ All New Chev BT 50 Pro นะครับ Mazda Ford Ranger อะไรเงี้ยฮะตระกูล common rail ทั้งหลายแหละนะครับสิ่งที่สำคัญเลยอันดับแรกเลยนะครับนี่ครับ CRP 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 คือแปลภาษาไทยคือแรงดันในราง common rail นะครับแรงดันในรางมีผลต่อการทำให้รถวิ่งดีหรือวิ่งไม่ดีนะครับมีผลต่อความประหยัดหรือไม่ประหยัดนะครับแรงดัน CRP ยิ่งสูงรถจะยิ่งดึงดีเดินดีนะครับแรงดัน CRP ต่ำก็เรียกว่าแรงดันตกนะครับเพราะฉะนั้นในรถที่แต่งมาเยอะเนี่ยแรงดันตกเนี่ยไม่ชอบเลยนะ CRP นะครับเดินเบาตอนนี้อยู่ 29 30 นะสำหรับรถ D-Max เครื่อง Isuzu นะเครื่อง 2005 เป็นปกตินะครับอันนี้เป็นปกติตอนวิ่งจริงนะครับตอนที่คุณเหยียบสุดรอบตรงนี้จะอยู่ประมาณ 3,700 ถึง 4,000 เนี่ยแรงดันตรงนี้ต้องไม่ต่ำกว่า 150 ขึ้นไปรถถึงจะดึงดี นะครับ สมมุติตอนวิ่งจริงตรงเนี้ยรอบวิ่งอยู่ 3,500 3,700 3,800 4,000 เนี่ย แรงดันตรงนี้ต้องอยู่ประมาณ 150 ถึง 200 แล้วแต่ความสมบูรณ์ของตัวปั๊ม common rail แต่ต้องไม่ต่ำกว่า 150 รถถึงจะดึงดี ถ้าต่ำกว่า 150 ผิดปกตินะครับต่ำกว่า 150 ผิดปกตินะสำหรับ CRP ตัวนี้นะครับต่อไปอันต่อไปข้างบนครับ ECT ECT ย่อมาจากอุณหภูมิน้ำนะอุณหภูมิน้ำในหม้อน้ำนะครับตอนนี้อยู่ที่ 51 องศา นะครับก็มันสามารถตั้งได้ว่าเราสามารถดูได้ว่า ถ้าวันไหนเครื่องร้อนจัดๆเนี่ยมันเกิน 95 ขึ้นไปเนี่ยอันตราย มีโอกาสที่เครื่องน็อกได้นะเราสามารถวิ่งไปดูไปได้ว่าค่าอุณหภูมิหม้อน้ำเนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่โดยปกติก็อยู่ประมาณ 80 90 อะไรอยู่ประมาณเนี้ยแต่ถ้าเกิน 95 ขึ้นไปถือว่าอันตรายครับมีโอกาสฝาโก่งลูกสูบแตกความร้อนนะต่างๆนะในห้องเผาไหม้นะครับ โอเคต่อไป TBP ย่อมาจากแรงดันของเทอร์โบ pressure นะแรงดันของเทอร์โบตอนนี้ยังไม่ได้วิ่งก็ขึ้นเป็น0นะตอนวิ่งจริงก็ขึ้น10กว่า20กว่าก็แล้วแต่นะครับตัวนี้จะเป็นระบบดิจิตอลซึ่งต่างกับไอตัววัด boost ที่เราใส่กันนะตัวนี้เป็นระบบลมตัวระบบลมจะตรงกว่าระบบดิจิตอลเนี่ยมันวัดเป็นตัวเลขนะครับมันค่อนข้างจะไม่ตรงนะครับค่อนข้างจะไม่ตรงนะออกอย่าง EGR เนี่ยต้องเป็นศูนย์เวลาเดินเบานะถ้าใส่สายหลอกตรงนี้ต้องเป็นศูนย์นะครับต้องเป็นศูนย์อยู่ตลอดเวลานะครับ EGR ต้องเป็นศูนย์นะ EGR คือระบบวนไอเสียวนกลับ EGR ต้องเป็นศูนย์นะถ้าเราใส่สายหลอกแต่คันนี้ไม่ได้ใส่สายหลอกก็จะอยู่ที่60มันทำงานที่ 60% นะครับบาโลนะฮะก็อยู่ตรงแถวกรองอากาศนะก็เป็นตัววัดค่าระดับน้ำ ความสูงต่ำของระดับน้ำทะเลนะฮะที่รถคันนี้อยู่นะครับบาโลนะ IAT นะครับ IAT คืออุณหภูมิข้างนอกนะอุณหภูมิอากาศข้างนอกก็ตรงกรองอากาศที่จะเข้าเครื่องนะฮะอุณหภูมิของอากาศข้างนอกเท่าไหร่ ตอนนี้อยู่ที่ 35 องศานะครับ แบตเตอรี่สตาร์ทรถตอนนี้อยู่ที่ 14.1 14.3 แปลว่าเราจะแบตเตอรี่เราสามารถดูได้ด้วยว่าไดชาร์จมันทำงานปกติไหม ถ้าไดชาร์จทำงานปกตินะครับ ตอนสตาร์ทรถจะอยู่ประมาณ 14 อย่างนี้เป็นปกติ แต่ถ้าเกิดระดับเครื่องจะอยู่ประมาณ 12.5 ถึง 13.0 นะครับ ตอนดับเครื่องนะจะอยู่ 12.5 ถึง 13.0 ถ้าต่ำกว่า 12 ลงมามีโอกาสที่แบตจะหมดนะเราสามารถดูได้ว่าแบตเสื่อมหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วไดชาร์จทำงานไหม ถ้าสตาร์ทรถแล้วขึ้น 14 กว่าเนี่ยแปลว่าไดชาร์จทำงานปกตินะครับ นี่คือการดูคร่าวๆนะครับ โอเค ก็ค่า MAF สอนไปแล้วนะ ก็คือเซ็นเซอร์ที่กรองอากาศด้านนอกนะครับ เซ็นเซอร์อยู่ที่กรองอากาศด้านนอกว่าอากาศมวลเข้ามันมากน้อยเท่าไหร่นะครับ MAP คือเส้น คือตัววัดค่าอัดอากาศของเทอร์โบที่ท่อร่วม ID คืออากาศจากที่เทอร์โบปั่นเข้ามาผ่านท่อร่วม ID ก่อนเข้าเครื่องอ่ะมันสูงสุดที่เท่าไหร่นะครับ ก็ใน Vigo ก็จะขึ้นนะฮะใน Revo ก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับ เป็นปกตินะครับ เป็นปกติ อันนี้ตอนนี้เดินเบาไม่ขึ้นเพราะไม่มีแรงอัดอากาศนะ ยังไม่ได้วิ่งนะครับ โอเค อันนี้ก็คร่าวๆก็ ประมาณนี้นะ อ่ะ มาเจออีกตัวหนึ่งครับ TPS ครับ ลิ้นปีกผีเสื้อที่บอกว่าใส่สายหลอก Airflow แล้วมันจะเปิดลิ้นร้อยนะครับ คันนี้ไม่ได้ใส่สายหลอก Airflow ก็ไม่ได้เปิดลิ้นร้อยแปลว่ามันทำงานอยู่ 14% นะ มันจะเผยอที่ลิ้นปีกผีเสื้ออยู่ 14%พอเหยียบคันเร่ง นะครับ มันจะขึ้นเห็นไหม ถ้าเราใส่ สายหลอก Airflow มันจะขึ้น 100%เลยก็คือเปิดตลอดเวลา มันจะเปิดอยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับคนที่ใส่สาย Airflow นะครับ ในรอบของรถยนต์นะอยู่ 700 รอบนะครับ โหลด อยู่ 32 นะครับ map เหมือนเดิมนะครับ โอเค อันนี้คร่าวๆนะ ต่อไปนะครับ ฟังก์ชันในเมนูด้านนี้นะครับ กดตัว O เข้าไป กดเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ฟังก์ชัน detect log นะครับคือจะเก็บข้อมูลว่ามันมีไฟโชว์ตอนไหนนะครับ เวลาไหนวันที่เท่าไหร่ มันก็จะเก็บข้อมูลไว้ เก็บข้อมูลให้บอกให้คุณรู้นะครับ ไป Race Mode ถ้าเกิดว่าเป็นรถแข่งต้องการที่จะ มีฟังก์ชันปิดลบโค้ดตลอดเวลาเลยตอนที่แข่งขันนะ เราสามารถที่จะเปิดตัวนี้เป็น จากเปิด disable กดขึ้นขึ้นเป็น V1 V2 หรือกลับมาปิดได้เหมือนเดิมนะครับ V1 ถ้าเราเปิดแบบ V1 แบบนี้กดโอเคเข้าไป แล้วกลับไปที่ตัว X ทีนึงครับ กลับมาที่หน้าจอหลัก มันจะมีดอกจันกระพริบมาตรงกลางเห็นไหมฮะ แปลว่าตอนเนี้ยระบบปิดโค้ดไฟโชว์ทำงานอยู่ มันกระพริบแบบนี้ปิดโค้ดไฟโชว์มันทำงานอยู่ เพราะฉะนั้นขับไปขับไปปุ๊บไฟมันโชว์มันจะลบให้อัตโนมัติ นะสำหรับรถแข่งนะสำหรับรถบ้านผมไม่ค่อยแนะนำให้เปิดนะเพราะเราจะไม่รู้ว่ารหัสที่โชว์มันรหัสอะไร แต่ถ้าเกิดว่ามันโชว์ปุ๊บ มันก็จะเก็บค่า Data Log เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเปิดแบบรถแข่งไว้แบบนี้นะครับสำหรับรถบ้านผมแนะนำไม่แนะนำให้เปิด Race Mode ไว้นะ หรือเข้าไปที่ range mode กดเลื่อนขึ้น หาคำว่า disable กดโอเคปึ้งเข้าไปนะครับ ก็จะปิดฟังก์ชันนี้ โอเค overheat log ก็จะเก็บข้อมูลของความร้อนของเครื่องยนต์ของคันนี้นะว่าสูงสุดต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ Tuning Mode อันนี้บน Dyno นะโอเค Alarm นะครับโหมดนี้ที่อยากให้แนะนำ Alarm คือการแจ้งเตือนนะครับ กดโอเคที่หนึ่ง Coolant Temp กดโอเคที่หนึ่ง เราสามารถตั้งได้ว่าอุณหภูมิหม้อน้ำอ่ะ ตั้งไว้ที่เท่าไหร่แล้วมันจะเตือน เมื่อกี้มันขึ้นเท่าไหร่นะ ตอนสตาร์ทรถอยู่ 50 องศา 57 58 องศาใช่ไหมสมมุติว่าเราตั้งไว้ที่ 95 องศา เมื่อไหร่ที่ความร้อนที่หม้อน้ำมันถึง 95 ปุ๊บ จะมีเสียงเตือนขึ้นมานะสมมติผมเราตั้งไว้ที่ 95 องศา ปึ้ง กดโอเคเข้าไป ตึ้งเข้าไป เนี่ยมันจะจำค่าแล้วว่าพอถึง 95 องศาแล้วมันจะร้องเตือน ทีนี้เราอยากให้ร้องเตือนเสียงมันจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวผมทำให้ดู ผมตั้งให้มันต่ำๆหน่อย ปึ๊บ55 องศา กดโอเค ปึ๊บ เห็นไหมฮะ หน้าจอแสดงว่า เฮ้ย มัน61 องศานะ มันสูงผิดปกติ แล้วจะมีเสียงเตือนที่ตัว ด้านล่างนี้ที่เราเสียบปลั๊ก OBD ด้านล่างด้วย ตีดยาวๆเลย เฮ้ยหม้อน้ำคุณร้อนนะเว้ย มันบอกแบบนี้เลยหม้อน้ำคุณร้อนนะ overheat นะ เฮ้ย จอดดิ เฮ้ย เข้าปั๊มน้ำมันนะ มันเตือนด้วยนะครับ มันเตือนแบบนี้เลยนะ ก็อยู่ที่เราตั้งแล้วแหละว่าเราจะตั้งนะครับ alarm ไว้ที่เท่าไหร่ นี่เป็นการแจ้งเตือนนะครับ เป็นแจ้งเตือนนะ เนี่ยผมตั้งไว้ 55 นะ โดยปกติจะตั้งอยู่ประมาณ 95 ถึง 100 นะ แล้วแต่นะครับว่าแล้วแต่รุ่นรถคันนั้นๆนะครับนี่แบบนี้ จะตั้งอยู่ประมาณนี้ บางคันถ้าเกิดมันสูงจัดก็จะตั้งแบบว่า 99 อะไรเงี้ยต้องดูอีกทีนะว่าโดยปกติแล้วรถเดิมๆเราเนี่ยมันความร้อนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอเค ต่อไป alarm ต่อไปแล้ว กดโอเค หาคำว่า alarm เหมือนเดิมนะครับ กดโอเค อันต่อไปรอบสมมุติว่ารอบเนี่ย เราต้องการเปลี่ยนเกียร์สัก 4,000 4,000 ถึง 4,500 อย่างเงี้ย เราสามารถตั้งได้ พอถึงเวลาปุ๊บมันจะเตือนตีดแล้วเราก็เปลี่ยนเกียร์เตือนตีดแล้วเราก็เปลี่ยนเกียร์อย่างเงี้ยนะ สมมติผมลองตั้งให้ต่ำๆดู ตอนนี้มันเดินเบาอยู่700 รอบนะ ผมตั้ง500 รอบนะ ดูดิมันจะทำงานแบบไหน กดโอเค แล้วกลับหน้าจอหลัก เห็นไหม มันจะขึ้นแบบนี้ครับ เวลาที่เราตั้ง สมมุติเราตั้งที่ 4,000 รอบ พอถึง 4,000 รอบปุ๊บมันจะขึ้น shift แล้วมีเสียงเตือนติ๊ดติ๊ดเฮ้ย เป็นเกียร์ อันนี้คือสำหรับรถแข่งเลย เราสามารถทำรถบ้านให้เป็นรถแข่งได้ด้วย นะครับ มันจะเตือนแบบนี้นะ shift shift แบบนี้นะครับ นี่เราตั้งให้เข้าไปในรอบนะครับ ตั้งให้มัน สูงขึ้นหน่อย เอาไปที่ alarm ครับ เข้าไปที่รอบนะครับ เดี๋ยวผมตั้งสัก 4,000 รอบแล้วกัน กดโอเคเข้าไป นี่เดี๋ยวผมจะเร่งรอบให้ดู ดูรอบนะ ดูรอบนะครับผมเร่งรอบ ดูตัวเลขรอบก็ได้ครับในตัวต่อดิจิตอลก็ได้ พอถึง 4,000 รอบแล้วจะเป็นยังไง นะครับ นี่ มันจะเตือนแบบนี้ มันจะชิปติ๊ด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 บอกให้เปลี่ยนเกียร์นะพอถึงรอบที่ 4,000 รอบนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันเท่ๆจาก ecushop อีกหนึ่งอันนะเป็นฟังก์ชัน alarm นะครับ โอเคเข้าไปที่ alarm อีกรอบนึง กดโอเค เข้าไปที่รอบ หรือว่าถ้าเราไม่ใช้มันเราก็ปิดมันเป็นเบอร์0ก็ได้นะมันก็ไม่เตือนเลยนะก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับการเตือนการเปลี่ยนเกียร์นะครับกดโอเคเข้าไป เลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูซิมี speed อีกด้วย speed ความเร็วสมมุติว่าเมียบอกให้กูให้ขับแค่100เดียว พอเกิน100ขึ้นไปมันก็เตือนเหมือนกันนะมันก็เตือนเหมือนกันนะเดี๋ยวเมียด่าครับ ตั้งแม่ง100เดียว กดโอเค ปึ้งเข้าไปพอถึง100มันก็จะเตือนติ๊ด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 เหมือนกันแต่รถไม่ drop นะคุณเหยียบได้ถึง104 105แหละแต่ว่ามันจะแค่เตือนเฉยๆมันแค่เตือนเฉยๆนะครับฟังก์ชัน alarm ก็ประมาณนี้นะมีรอบมี speed มี cooler แถมมาอุณหภูมิหม้อน้ำนะที่สำคัญนะครับก็ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับการเข้าการดูการเล่นเมนูของMonster Gauge นะ Monster Gauge นะสนใจก็สั่งทักมาได้นะครับช่างแบงค์304จัดส่งให้ทั่วประเทศนี่สอนการใช้งานแบบของแท้เลยนะเอาของแท้มาสอนเลยนะใช้งานจริงๆได้แบบนี้จริงๆนะครับ ก็สำหรับรถที่ไฟโชว์นะครับแล้วไปหาช่างช่างบอกนู่นนี่นั่นพังอะไรเงี้ยกลัวช่างหลอกซื้อตัวนี้ไปจบเลยครับเราดูเองได้เองเลยนะว่าเฮ้ยมันโชว์จริงหรือเปล่าเฮ้ยมันมีปัญหาแบบนี้จริงไหม แรงดันตกจริงหรือเปล่าหรือว่าไฟโชว์รูปตัวอื่นๆอะไรเงี้ยเราก็สามารถดูได้นะหรือวิ่งไปดูไปก็ได้ด้วยนะครับสามารถเกาะกระจกเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดู เนี่ย ปึ๊บ นี่เกาะกระจกวิ่งไปดูไปส่วนใหญ่เขาจะใส่กับวัดบูธแน่ใส่ข้างๆวัดบูธขึ้นประมาณแบบนี้ แบบมันหล่อจริงๆเลยครับเนี่ยวางข้างๆกับวัดบูธนะครับ วิ่งไปดูไปได้ด้วยนะเท่ผุดๆเลยเท่ผุดๆเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างแบงค์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่างแบงค์ด้วยนะครับและจะมีเทคนิคดีๆมาสอนให้ใหม่นะครับโอเคมีเทคนิคดีๆมาสอนให้ใหม่นะครับ ก็ขอบคุณจากใจครับ FC ทั่วประเทศไทยครับตอนนี้ กว่า Subscribe แล้วนะครับ800,000 กว่า Subscribe จะเอาความรู้ใหม่ๆ ข้อมูลใหม่ๆ มาให้คุณเสมอนะครับ มีอะไรใหม่ๆ ก็จะมาสอนกันมาแนะนำกันนะอยากให้คุณรักรถและสนุกกับการขับขี่ของรถของคุณอย่างมีความสุข ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ